เส้นคาดมันจะเป็นบริเวณนี้ค่ะ กลางแก้มเลย ซึ่งมันก็จะทำให้หน้าดูแบบ มีอายุว่าอายุ สี่สิบสี่ หน้าเริ่มหย่อนคล้อย และเส้นเอ็นเริ่มตกเป็นเส้นคาดที่หน้าแก้ม อันก็เป็นนะ ยังไม่ถึงเลขสี่นะ แต่ว่า แต่ว่าเริ่มเป็นแล้ว เริ่มแบบมีเส้นคาด เส้นคาดมันจะเป็นบริเวณนี้ค่ะ กลางแก้มเลย ซึ่งมันก็จะทำให้หน้าดูแบบ มีอายุว่า เพราะว่าอายุเยอะๆเราชอบ มักจะเป็นเส้นคาดตรงนี้กันนะ คืออันนี้มันเป็นเส้นเอ็นนะคะ ที่มีอยู่แล้ว แต่ทีนี้เวลาอายุมากขึ้นน่ะ จริงๆเส้นเอ็นทุกอย่างมันก็ย้วยหมด บวกกับแฟตที่มันลอสไป ผิวด้านนอกที่มันหย่อนไป ทำให้มันเห็นเส้นตรงเนี้ยชัดมากขึ้น ทีนี้ควรจะแก้อะไรก่อนนะ อันดับแรกก็คือควรไปแก้เรื่องผิวหย่อนก่อน ส่วนตรงเส้นตรงเนี้ยที่มันเห็นชัดๆอ่ะ มันสามารถใช้การเติมฟิลเลอร์เข้าไปตรงบริเวณนั้นได้เพื่อยกหน้า เคยได้ยินคำว่าฟิลเลอร์ยกหน้าไหม สามารถใช้ฟิลเลอร์ในการยกหน้าได้ แต่อันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับการแก้ไขเรื่องหย่อนคล้อยนะ คนละเรื่องกัน ฟิลเลอร์ที่มันยกหน้าได้เนี่ย เพราะว่าเราเอาฟิลเลอร์ไปวางไว้ในจุดที่มันมี ligament หรือว่าเส้นเอ็น ก็จะทำให้หน้ายกขึ้นมาได้ สรุปนะคะ หน้าหย่อนกับเส้นเอ็นเริ่มตก ไปแก้เรื่องหน้าหย่อนก่อนนะ ส่วนเรื่องตรงเนี้ยเส้นคาดที่มันเห็นชัดอะอาจจะดูเรื่องของการเติมฟิลเลอร์นะคะ ทำทีละอย่างก็ได้นะ ทำอย่างแรกก่อนแล้วก็รอดูผลสัก สองถึงสี่ week แล้วค่อยประเมินอีกทีนึงว่าหน้าประมาณเนี้ยโอเคหรือยัง ถ้าเกิดว่าอยากให้กริบกว่านี้ก็ค่อยดูหัตถการอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ